ก็พระที่เหลือก็จะ อนุโมทนากฐิน พออนุโมทนากฐินก็เป็นอันว่า สิ้นสุดในการรับกฐินของพระนะ แต่ว่าการ มอบผ้ากฐินเนี่ยพระจะต้องไปทำพิธีในอุโบสถนะ แล้วก็อนุโมทนาก็ต้องไปอนุโมทนาในอุโบสถ ตรงนี้ที่จะกระทำก็คือกระทำอปโลกนกรรมนะก็คือ เป็นการคัดเลือกพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่อยู่จำพรรษาในสถานที่นี้ ว่าผู้ใดจะเป็นผู้เหมาะในการ รับผ้ากฐินผืนนี้แล้วก็เป็นผู้ครองกฐิน แล้วก็ให้พระได้อนุโมทนากฐินกัน จากนี้ไปพระก็จะทำพิธีคณะสงฆ์จะได้ทำพิธีอปโลกนกรรมนะก็คืออปโลก อปโลกก็คือ เป็นการ ซักถามพระว่าองค์ใดองค์หนึ่งจะเป็นผู้รับแล้วก็ยินยอมให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้รับเนี่ย เมื่อพระสงฆ์ยินยอมก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ คุณแม่ชนินันท์จันเจ้าฉายคุณเมตตาอุทกพันธ์ คุณด็อกเตอร์ดนัยจันเจ้าฉายนะและก็หลายๆท่าน ทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเดินทางมา ในการถวายผ้ากฐินทานในคราวครั้งนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษา ครบ3 เดือนในอาวาสนี้ ก็ผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ หลุดลอยมาในอากาศ แล้วก็มาตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อที่จะกระทำซึ่งกฐินฐารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมี ท่านอรรถกถาจารย์ ได้ อธิบาย ได้สังวรรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วย คุณคือศีล คุณคือสมาธิและมีสติปัญญา รู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจ เป็นต้นนะภิกษุรูปนั้นสมควร เพื่อจะกระทำกฐินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้านิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นพระเห็นสมควรแก่พระวิชัยทิตธรรมโม ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสาธุการะขึ้นพร้อมกันเทอญ
สา
สา
ธุ
ธ
สาธุ
ุ
สาธุ การ มอบผ้ากฐิน ของพระที่ยินยอมให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็เป็นอันสำเร็จลง ก็ ต้องขออนุโมทนาต่อทุกท่านนะ ที่ได้มา ร่วม กันทอดกฐินในคราวครั้งนี้นะ จริงๆแล้วเรื่องของกฐินเนี่ย เป็นเรื่องของผ้าไตรจีวรนะ แล้วก็ ผ้าไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่ง หรือทั้งสามผืน สามารถทำเป็นผ้ากฐินได้นะ